ใบขาวๆนี่พ่อเต้ยสีดไอ้ร่องเบิ่งเด้อพี่น้อง
แมน
เพิ่นบอกพ่อเต้ยสีดนมร่องเบิ่งจะเป็นจังไดเนาะครับ แต่ก็ว่าก็เห็นหมากเพิ่นสีดไฟเพิ่นจับเพิ่นสิจับให้บ่ครับหมากเนี่ยเป็นใบเนี่ยนี่ครับผม
ตัวนี้ ใบด่างเพิ่นเป็นใบด่างหลายเนาะปีนี้
แม่น มามาแม่เต้ยพ่อเต้ยเห็นจานลันมาลุ้นเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง หน่วยมักพริกพี่น้อง อ่านตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อโหน่ะ พอแขนแม่เตยเลย เอาจับจับไป
ฮะ
หาแนวใส่เฮาโอ้มันมันเลยพี่น้อง
ฮะ ฮะ
เอาจับเบิ้ง
หมานคือเก่าพ่อเต้ยครับผม
พูดนะโอ้ ได้อาหารแรงแล้ว <laughs>
เอาพูดแม่เต้ย พ่อเต้ยใส่จานครับผม
อ่ะ อ่ะให้พ่อเตยใส่จัน แม่เตยกะสิพาพี่พาน้องจับปลาอีก หดสายน้ำพุ่ง ยังงามๆอยู่พี่น้องนี่ เห็ดแดงน้ำหมากหนึ่งดอกนี่ เยี่ยมเยียนถามข่าว สวยๆ เห็นดอกหนึ่ง เกิดในร่องหมักพริก ดอกงามขนาดเลย
สวัสดีครับเด็กที่นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป้าแต่ทุกคนนะครับ พามาหัวมาสวนที่เก่าเหรอครับผม
ในช่วงแรงๆเนาะ
แม่น
ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ก็ขอสวัสดีพี่น้องในช่วงแรงเด้อตอนนี้ก็สี่โมงแล้วพี่น้องสี่โมงแล้วเนาะ มื้อนี้ก็แม่เตยพ่อเตยป้าแตกกะพาพี่พาน้องอยู่น้ำหัวน้ำสวนอีกคือเก่ามาหดสวนพี่น้องหดหัวหดสวนเกี่ยวหญ้า
สวยสวยกับพา
ให้งัว
น้องนุ่งขึ้นมาหาครับผมมาแต่กันทะลักผ้าเพิ่นไปรอครับผม
แม่น เอฟ ซี ทางกันทะลักเพิ่นก็มาหามื้อเช้านี่พี่น้องก็เลยพาพี่พาน้อง
เบิ่งมา เบิ่งมาพี่น้อง
เลาะเล่นเลาะเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะก็เลยบ่ทันได้มีคลิปก็มาหาคลิปช่วงแรงละพี่น้อง
นี่ เบิ่ง
สะออนมักพริก
นี่
เอามีสีแดงขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี่ก็เก็บ
แต่ว่า ใบขาวๆนี่พ่อเต้ยสีดไอ้ร่องเบิ่งเด้อพี่น้อง
แมน
เพิ่นบอกพ่อเต้ยสีดนมร่องเบิ่งจะเป็นจังไดเนาะครับ แต่ก็ว่าก็เห็นหมากเพิ่นสีดไฟเพิ่นจับเพิ่นสิจับให้บ่ครับหมากเนี่ยเป็นใบเนี่ยนี่ครับผม
ตัวนี้
สี
ใบด่างเพิ่นเป็นใบด่างหลายเนาะปีนี้
แม่น มามาแม่เต้ยพ่อเต้ยเห็นจานลันมาลุ้นเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง หน่วยมักพริกพี่น้อง พายามจันทร์ล่ะพี่น้องสิพาพี่น้องยามจันทร์นำยามมื้อแลง สะออนหน่วยมักพริกพี่น้อง เมื่อวานก็เก็บ ได้ห้าสิบหกกิโล
มาชมมึงมันลันล่ะพี่น้องเอ้ยสิถือหยัง
พอเตยเพิ่นเห็นจันลัน ก็เลยเอิ่นมายามเบิง สิมีปูมีปลาบ่ล่ะพ่อเตย
โอ้ย
ปิดเครื่องหดบักพริกพี่น้องช่วงแรง
แต่ว่าแต่ว่าเบิ่งข้างหน้าจันที่คุณคุณได้ไม่เตะ
โอ้ลั่น น้ำคุณเด้
ที่คุณคุณ
นั่นพี่น้องน้ำคุณคุณเลย
เพิ่นบ่ถือจักเที่ยหลายพ่อเต้ยก็บ่ได้ลด เอาจันลงครับผม
บ่ได้ขุดเนาะ
แม่น คุณคุณปลาหยังบ่แม่นปลาบ่เนาะ
อิหยังก็บ่ได้ถือมาเลย เห็นปลาคือบอกหอยเนาะตัวพอเตยละบ่
ว่ายน้ำตื้นเม็ดปลาหรือหยังเนาะ นิดขนาดเลยพี่น้อง บ่ได้อันนี้ยามจักเทื่อครับ เพิ่นบ่ถือ
นี่ละพี่น้องน้ำห้วยน้ำคลองแม่เตยพ่อเตยหดหัวหดสวน
อู้แม่นนี่ ให้พ่อเต้ยรุ่นก่อนเด้อครับผม ถ้ามันถือพ่อเต้ยจะเขียวขึ้นสูง พ่อเต้ยรุ่นก่อนครับผม คือบอลเด็กมีเสียง
มีบ่เนาะ คือมิดซีรีแท้เนาะบ่กุกกุกกักกัก เป็นได้ คือปลา
ถืออยู่
ถือปลาหยังเนาะบัด
ปะคอ
บ่อ้าว มันหมานได้อาหารแรง
จำปนจะให้แล้วครับผม
ขึ้นมาขึ้นมาลากมา สิได้แล้วแรงบ่ บ่ได้ เอาแนวมาใส่เลยเด้อบาด
ส้มเบิ้งตัวหน่อยหรือตัวใหญ่
เปิดเบิ้ง
ว้ายง่ายเติบพี่ตัวเลย
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เอ้า
แล้ว ปนจะหายนะครับผม ปนบูด ออกมา
นั่นตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อโหน่ะ พอแขนแม่เตยเลย เอาจับจับไป
ฮะ
หาแนวใส่เฮาโอ้มันมานเลยพี่น้อง
ฮะ ฮะ
เอาจับเบิ้ง
มันคือเก่าพอเตยครับผม
พูดนะโอ้ ได้อาหารแรงแล้ว <laughs>
เอาพูดแม่เตย พ่อเตยใส่จานครับผม
อ่ะ อ่ะให้พ่อเตยใส่จัน แม่เตยกะสิพาพี่พาน้องจับปลาอีก หดสายน้ำพุ่งเด้อพี่น้อง สายน้ำพุ่ง หดสวนพี่น้อง โอ้สะอ่อนหมักพริกเนาะกะสิพาพี่พาน้องตัดกล้วยอีกแล้วพี่น้อง เริ่มสุกแล้ว ส้มหัวส้มสวนยามมื้อแลงพี่น้อง งามงาม เอา ให้พ่อตุพ่อเตยตัดกล้วยเด้อบัดนี้
เอาปลาแล้วก็ มาตัดกล้วยพี่น้อง
กระหอกกระแตกินแล้ว สุกหน่อยหนึ่งเมื่อวาน ชืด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  อ่า
กล้วยหนาแรงพี่น้อง
ตรงดีอยู่เด้อนั่นถือว่าตรงดีอยู่เด้อ
นี่
โอ้เครือใหญ่เนาะ
ใหญ่ขนาด
<laughs>
ไปโบมพี่น้อง
ตัดไปโบมาได้ปลาได้กล้วย อาหารแรงมื้อนี้พี่น้อง สะออนหน่วยมักพริก ยังไข่อยู่ยังจันยังถือ เฮ็ดเมื่อวานนี่บ่ได้เก็บเด้อพี่น้องพอเตยเพิ่นว่าเอาไว้เป็นพันธุ์ <laughs> ไว้เป็นเชื้อเป็นพันธุ์เพิ่น เพาะพันธุ์อยู่ในป่าบักพริกเนาะ เพิ่นก็มีใบย่างต้นย่างหน้าอยู่ไกลๆเนาะ ดินมันซุ่มเพิ่นก็เลยออกมาบ่เห็นเลยบ่พอเตย
เห็นดอกหนึ่ง
มีดอกหนึ่งบ่
แม่น
เหลือดอกหนึ่งเพิ่นนะ
นั่นยุบตกนะ ดอกงามนี่ แข็งตรงเลย
เฮ็ดอันนี้ก็ออก <laughs> ตะเปาะตะแปะ เฮ็ด เฮ็ดอีเปาะ ใส่ละ โอ้นี่
นั่นนะพี่น้อง
ยังงามๆอยู่พี่น้องนี่ เห็ดแดงน้ำหมากหนึ่งดอกนี่ เยี่ยมเยียนถามข่าว สวยๆ เห็นดอกหนึ่ง เกิดในร่องหมักพริก ดอกงามขนาดเลย พริกกะสุกมาอีกแล้วล่ะพี่น้องแดงมาอีกเมื่อวานนี่ก็เก็บมาค่ำเพิ่นก็สุกมาเรื่อย มาค่ำเพิ่นก็บ่ได้เก็บ ก็สรุปคลิปเลยเนาะ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ เปิดคลิปบ่ได้บอกกันวันที่บ่ <laughs> วันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดละพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแตกมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องย่างส้มหัวส้มสวนอยู่คือเก่า มื้อนี้ก็หมานปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องปลาคอตัวหนึ่ง มาหดสวนมักพริกพี่น้องโอ้แดงออกมาหลายแล้ว มาหดสวนมักพริกก็ได้ปลาคอตัวหนึ่งแล้วก็ตัดกล้วยเมื่อโบม หดบักพริกช่วงแรง สี่โมงกว่าแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ มันได้กินได้อยากอยู่มื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่พี่น้องก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม